จะดีกว่าไหม หากบาร์เลื่อยโซ่ของท่านใช้งานได้ถึกทนทาน ไม่ต้องเสียเวลาหย่อนน้ำมัน ไม่ต้องกลัวใบเลื่อยติดขัดอีกต่อไป เราขอแนะนำบาร์เลื่อยโซ่กระปุกน้ำมันแบบกด osuka ที่จะทำให้ท่านใช้งานเลื่อยโซ่ของท่านได้ยาวนานทั้งวัน โดยไม่ต้องมานั่งหย่อนน้ำมันโซ่บ่อยๆให้เสียเวลา เพียงแค่ท่านกดปุ่ม น้ำมันก็จะขึ้นจากกระปุกมาหล่อลื่นบาร์โซ่ของท่านทันที ไม่ต้องกังวลว่าโซ่จะฝืดตอนไหน ตัวบาร์โซ่มีขนาด 11.5 นิ้ว ที่สามารถตัดได้ตั้งแต่ต้นไม้เล็กจนถึงต้นไม้ขนาดใหญ่ ตัวบาร์โซ่มีลูกปืนอย่างดี ทนรอบสูงและการสึกหรอได้เป็นอย่างดี มาพร้อมกับกระปุกน้ำมันหล่อลื่นขนาด 30 มิลลิลิตร ที่สามารถกดเพื่อหย่อนน้ำมันใบเลื่อยได้ทันที ที่พิเศษไปกว่านั้นบาร์โซ่ตัวนี้ยังสามารถปรับความตึงของโซ่อัตโนมัติ ไม่ต้องมานั่งถอดประกอบเพื่อตั้งโซ่ให้เสียเวลาอีกต่อไป ชุดนี้มาพร้อมกับหินเจีย osuka ที่มีกำลังไฟถึง 750 วัตต์ แรงบิดสูง มอเตอร์ทองแดงแท้ 100% ทนทานใช้งานได้นาน ไม่ร้อนไม่ตัด สามารถถอดหินเจียมาใช้งานตัดเจียได้อีกด้วย ใช้งานได้หลากหลายคุ้มค่ากว่า หากท่านใดสนใจสินค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ inbox เลยครับ